สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
สถาบันแห่งการบูรณาการเทคโนโลยีเพื่อแผ่นดิน
เราจะมุ่งสู่ความเป็นเลิศของภูมิภาคอาเซียนในปี สองพันยี่สิบ เรามุ่งเน้นไปที่ต้นน้ำคือการผลิตสัตว์ในฟาร์ม กลางน้ำถึงปลายน้ำคือตั้งแต่โรงฆ่าสัตว์ไปจนถึงการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์และการขาย
ห้องปฏิบัติการทางด้านเนื้อที่มีอุปกรณ์ครบครันเพื่อรองรับการเรียนการสอนรวมทั้งการให้บริการด้านวิชาการให้กับภาครัฐและเอกชน
เราเน้นการเสริมทักษะด้านภาษาต่างประเทศ เพื่อให้บัณฑิตของเราก้าวไกลในระดับสากล
คลาสนี้เป็นคลาสเรียนรวมภาษาอังกฤษที่พวกเราและเพื่อนๆทุกคนในสถาบันมาเรียนร่วมกัน เพื่อเตรียมตัวก้าวเข้าสู่ เอ อี ซี
Dear Fawn, would you please come to my birthday party?
เราให้บริการทรัพยากรสารนิเทศสอดคล้องกับการเรียนการสอนที่มีในปัจจุบัน เราเน้นการให้บริการแบบ self-service
เรานำระบบการจัดเก็บทรัพยากรสารนิเทศด้วย อาร์ เอฟ ไอ ดี มาใช้ มีการแจ้งเตือนผ่านอีเมลและการยืมต่อผ่านเว็บ โอ แพ็ค การสืบค้นฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ผ่านเว็บไซต์สำนักหอสมุดกลาง
เราได้มีการจำลองกระบวนการผลิตขนาดย่อมจากภาคอุตสาหกรรมการผลิตจริง โดยมุ่งเน้นให้นักศึกษาเกิดทักษะในการเรียนรู้ในการทำงาน และการแก้ไขปัญหาค่ะ
ห้องปฏิบัติการเคมีวิเคราะห์ ใช้วิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมีในอาหาร เพื่อนำไปสร้างและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารต่อไป การจัดและบริการอาหารเป็นศาสตร์ที่รวมกันระหว่างวิทยาศาสตร์อาหาร ศิลปะการประกอบอาหาร และการจัดการ
ศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์เป็นศูนย์รวมเครื่องมือวิทยาศาสตร์ที่ทันสมัยเราสนับสนุนงานวิจัยภายในสถาบัน
คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ เราเชื่อว่าการสร้างสรรค์คือโอกาส และการสร้างสรรค์คือทรัพย์สิน
นี่คือโครงการบ้านอยู่กับน้ำที่พวกเราทำร่วมกับมูลนิธิชัยพัฒนาเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
วิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการข้อมูล เน้นความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรม เพื่อร่วมกันผลิตงานวิจัย ที่สามารถนำมาซึ่งคำตอบจากโจทย์วิจัย เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาและพัฒนาการผลิตในภาคอุตสาหกรรมได้ ที่นี่เป็นวิทยาลัยที่เน้นการทำงานร่วมกับภาคอุตสาหกรรมในการผลิตขั้นสูง อย่าง ซีเกต และ ดับเบิลยู ดี เพื่อสร้างสรรค์งานวิจัยและนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ภาคอุตสาหกรรม
คณะเทคโนโลยีสารสนเทศเรามีห้องปฏิบัติการเฉพาะทางเครือข่ายและระบบจำลองสามมิติที่มีความพร้อมสำหรับงานวิจัยที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ
นี่คือห้องปฏิบัติการวิศวกรรมไฟฟ้าแรงสูง ที่ถือว่าใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศ ใช้ในการเรียนการสอนและการวิจัย อีกทั้งยังสามารถรับรองการทดสอบให้กับหน่วยงานภายนอกได้อีกด้วย
นี่คือศูนย์วิจัยพลังงานและวิศวกรรมส่องสว่าง อี เอส ไอ อาร์ ซี มุ่งเน้นการวิจัยด้านส่องสว่างและพลังงานทดแทนเพื่ออนาคต
ที่นี่คือตึกวิศวกรรมพลังงานไฟฟ้าที่มีการจำลองระบบ smart grid เป็นหลัก โดยมีอุปกรณ์ที่มีความพร้อมและทันสมัยสูงสุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย โดยเราเปิดโอกาสให้นักศึกษาเข้ามามีส่วนร่วมและได้ลงมือปฏิบัติงานจริงนะครับ
นี่คือห้องปฏิบัติการทางไฟฟ้าของสาขาวิศวกรรมพลังงานไฟฟ้าค่ะ โดยที่ตึกนี้เราจะใช้ไฟฟ้าจากเซลล์แสงอาทิตย์เป็นหลัก รวมทั้งมีเครื่องยนต์ดีเซลและแบตเตอรี่เป็นแหล่งพลังงานไฟฟ้าสำรอง
วิทยาลัยนาโนของเรานะครับได้ทำหน้าที่ผลิตบุคลากรด้านนาโนเทคโนโลยีครับวิจัยและพัฒนาองค์ความรู้ใหม่รวมถึงการนำความรู้ด้านนาโนเทคโนโลยีสู่ชุมชนครับ
เราจะบูรณาการเทคโนโลยี
เพื่อทุกคำตอบของแผ่นดิน
Integrated Technologies for all Solutions of the Land.